รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีพี่น้องโขกหมากรุกทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel กันอีกแล้วครับ แดง AI ขาผู้เล่น PlayOK ไปเดี๋ยวเราไปดูเกมบุกกันเลยดีกว่าครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ดูว่าคู่นี้จะ มี ทีเด็ดยังไง AI เปิดเบี้ยคู่ขวา เจอม้าโยงขวาครับโจทย์เก่า AI มา แต่ AI ก็ถนัดม้าโยงขวาซะด้วยสิ ปัญหา จังหวะนี้เส้นเม็ดเลยครับ แลกกับเบี้ยสูง ไปครับเกมยังดำเนินต่อไป ดูเหมือนจะยังไม่มีอะไรมากครับ ช็อตนี้ ต่างฝ่ายต่างเปิดหมาก มีการปะทะเล็กน้อยครับโอ้โหเริ่มแล้วสำหรับผู้เล่นไปโอเค น่าจะเริ่มเก็บอาการไม่อยู่ครับ มันเคี้ยวจริงๆ AI นี่โอ้โห AI ครับผมเด้งม้ามานี่ โอ้โหบุกถล่ม AI ที่ปีกซ้าย AI กินสกัด โคนไหลเติมขึ้นมาเอาละวะทีนี้ครับผม ชักจะเริ่มดุเดือดครับ เติมเบี้ยคู่มาอีกโอ้โห AI จะตั้งรับเขาไหวไหม AI บอก ผมยังเหนียวอยู่แอดโอ้โห เรื่องความเก่านี่ครับต้องยกให้ AI ตัวนี้เลย ตัวเนี้ยแน่นตับครับเจาะไม่เข้าต้องรีบกลับบ้านสำหรับโคนขาวตามกระซวกไส้อีกสำหรับเรือแดง จังหวะนี้เติมเรือครับ AI ย่องม้ามาอีกแล้วมาทำไมเนี่ยม้าแดงเดี๋ยวเรามาดูกัน จะมีพิษสงแค่ไหนครับ กิน กลางกระดานหมากขาวคุมเชิงด้วยเบี้ยคู่ AI บอกไม่สนครับพังเข้าไปเลยแอดช็อตนี้โอ้โห ซาดิสจริงๆสำหรับ AI ชอบ hardcore ก็ไม่บอกนะ AI เดี๋ยวผมจัดให้ โอ้โห จัดมาเลยผู้เล่น PlayOK อ้าว ลุกไปทีหนึ่ง กิน เอาละครับ ต่างฝ่ายต่างหาช่องโหว่ จังหวะนี้ตั้งรับยังไง ชิงลุกก่อน ตัดการขนส่งเสบียงทางเรือครับสำหรับ AI ช็อตนี้ ถอยขุน เหนียวจริงๆ ดูครับยังเจาะไม่เอา ยังดูเชิงก่อนสำหรับเรือขาวตัวนี้ AI ฟาดไปทีหนึ่ง โอ้โห ฟาดสวนเลยครับผม กลัวเขาทำไมเนี่ยแอดจังหวะนี้ โอ้โห ใจจริงๆ แลกครับ จังหวะนี้โดนแต้มค่อม ถ้าเราเป็นหมากสีแดงช็อตนี้จะแก้ไขยังไงครับ ทุกคนลองวิเคราะห์ช็อตนี้ดู เอาละ AI เขาก็เหมือนกับมีแผนไว้รอล่วงหน้านะครับผมนะ ความเหนียวนี่ต้องยกให้ AI ครับ แก้ด้วยไม้นี้ ก็ต้องแลกเรือครับผม กิน หมากยังดูเสมออยู่ครับ ดันโคนเข้ามา จับม้าหวดขึ้นไป บุกถล่มไม่ยั้งเลยสำหรับหมากขาว เหมือนโกรธจัดเลยครับผม เอาละขอจับกิน โอ้โห AI ก็กินบ้างครับ เอาดิ แลกกันหมัดต่อหมัด กระโดดขึ้นเรือ ยังเหนียวอยู่ AI ช็อตนี้ขอฟาดไปทีหนึ่งขุนหนีไปไหนครับผม โอ้โห พลาดดอกนี้สำหรับหมากขาวครับ เสียม้าเลยครับผม เอาลูกครับ โอ้โห น่าจะติดค่ายกลด้วยครับผมสำหรับ ขุนขาวดอกนี้ถูกบังคับตาเดิน ขึ้นเหนืออย่างเดียวครับผม แล้วก็โดนแต้มนี้เข้าไปครับผม ฟาดไปทีหนึ่งลูก โอ้โห ดอกนี้เจ็บปวดครับ ต้องแลกครับ แต่ว่าผู้เล่นโอเคก็กดขอยอมแพ้ AI ไปนะช็อตนี้เลยครับผม ดุเดือดจริงๆครับสำหรับเกมนี้ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่นโอเคทุกท่านครับ และขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตาม เจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน